สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับด่วนรอบดึกนะครับ นะครับด่วนรอบดึก เอฟ ซี นะครับนะ วันนี้เพิ่งทำภารกิจเสร็จนะครับ ซีครับนะ ด่วนรอบดึก เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นครับ ซีครับเมื่อทนายรัชพลนะครับได้ออกมาเตือนสายฟาดทั้งหลายนะครับ นะครับในกรณีที่ออกมาเป็นสายฟาดแล้วหมิ่นประมาทนะครับ นะครับข้อกฎหมายหลายๆข้อครับทนายรัชพลก็ได้ออกมานั่งพูดนะครับว่าการที่เราเอารูปนะครับนะ ของคนอื่นโดยที่ไม่รับอนุญาตไปขึ้นหน้าปกแบบนี้นะครับ นะครับมันผิดกฎหมายนะครับ ผิดกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นครับไอ้พวกที่ ออกมาฟาดแล้วก็เอารูปของคนอื่น ไปขึ้นหน้าปกเนี่ยนะครับต้องคอยระวังเลยนะครับ นะครับต้องคอยระวังเลยนะครับนะฝั่งนู้นนะครับนะ เพราะว่า มันเป็นผลเสียซึ่งท่านก็เคยดำเนินคดี กับบุคคลคนหนึ่ง นะครับที่ออกมานั่งว่าท่าน ต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังนะครับบางช่วงบางตอนนะครับของท่านทนาย รัชพลนะครับได้ออกมาพูดถึงกรณีที่นะครับ ตอนนี้ครับนาโซเชียลมันร้อนแรงนะครับจะพูดจะจาอะไรก็ให้ระวัง แล้วก็ จะเอาภาพไปขึ้นหน้าปกก็ต้องระวังนะครับ ถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันเองถ้าเอาเขาไปขึ้นและทำให้เขาเสียหายนะครับก็สามารถนะครับนะโดนฟ้องร้องได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้พวกที่มีพฤติกรรม แบบนี้นะครับพวกที่มีพฤติกรรมแบบแบบนี้นะครับ ต้องต้อง ต้องระวังนะ แล้วก็สมควรที่ต้องโดนฟ้อง เดี๋ยวเรานะครับนะ โอ้ทนายพงศ์นะครับขึ้นหัวข้อเลยว่านะครับสายฟาดนะครับ ระวังจะติดนะครับ เราจะไปฟังนะครับบางช่วงบางตอนของท่านทนาย รัชพลนะครับไปครับ
สำหรับคนที่ทำยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็เป็นสายฟาดเนี่ยคือไปพูดพาดพิงกับคนอื่นเนี่ยครับแล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะทำให้เขาเสียหายก็ต้องฝากเตือนนิดนึงนะครับเพราะว่าการที่ทำอย่างเงี้ยนะครับติดคุกจริงๆนะผมจะเล่าให้ฟังนะครับประสบการณ์ตรงของผมเองแต่ว่าผมเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะครับก็คือมียูทูบเบอร์คนหนึ่งเนี่ยเขามาด่าผมประจำเลยด่าทุกวันเลยนะไม่ไม่รู้ว่าเขาคิดถึงอะไรมากมายด่าด่าด่าไปเรื่อยๆผมก็นั่งฟังฟังไปนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ฟังทุกวันหรอกแต่ว่าก็ฟังอ่ะจนวันหนึ่งนะครับคนที่ด่าเนี่ยคือต้องบอกว่าคนที่กระทำความผิดเนี่ยถ้าทำซ้ำๆเรื่อยๆเนี่ยสักวันหนึ่งก็หลุดนะครับนี่เขาก็ด่าด่าไปสักวันหนึ่ง คือปกติเขาจะคาดตาไว้นะครับหรือไม่ก็เบลอหน้าอะไรสักอย่างเนี่ยปรากฏวันวันนั้นเขาหลุดนะครับก็เบลอปุ๊บปรากฏว่าภาพมันเคลื่อนไหวแล้วไอ้ที่เบลอเนี่ยมันก็มันก็โผล่มาอย่างเงี้ยนะครับหน้าผมก็เต็มจอเลยไงนะฮะไอ้ที่เบลอก็อยู่ข้างๆเนี่ยแต่ว่าหน้าผมเนี่ยโผล่มาเต็มจอเลยนะครับมันก็แล้วเขาก็ด่าอยู่นะครับคำด่ายังด่าอยู่แล้วหน้าผมก็ปรากฏเต็มจอเนี่ยนะครับก็คือหลุดอะนะครับคนที่เบลอเขาอาจจะดูไม่ดีหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็เปิดช่องให้ไงนะครับพอเปิดช่องปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้นะครับเพราะว่าพวกเนี่ยเวลาหลุดปุ๊บเนี่ยด่าทุกวันเนี่ยเดี๋ยวมันก็พลาดเอาเองอะนะฮะ พอหลุดมาปุ๊บเนี่ยผมก็ไปดำเนินคดีนะครับมีข้อหาหมิ่นประมาทนะครับแล้วก็พรบคอมด้วยเพราะว่าเอาหน้าผมเนี่ยมาตัดต่อนะครับแล้วก็ทำให้ผมเสียหายเนี่ยพรบคอมเนี่ยมันหนักกว่าหมิ่นประมาทนะก็ต้องบอกนะครับก็ดำเนินคดีไปสองคดีนะครับที่บังเอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยผมไปทำธุระที่เชียงรายนะครับแล้วก็ไปพบการกระทำความผิดที่เชียงรายก็เลยดำเนินคดีไปนะครับแล้วปรากฏว่าคือต้องบอกนะคนที่เคยติดคุกมาแล้วเนี่ยเวลาโดนคดีปุ๊บเนี่ยนะครับศาลจะรอลงอาญาไม่ได้นะครับบังเอิญว่ายูทูบเบอร์คนนั้นเนี่ยเขาเคยติดคุกมาแล้วแล้วเขาก็เลยโดนคดีไปอีกนะครับศาลก็ไม่สามารถที่จะรอได้นะครับก็โดนไปอีกหกเดือนนะครับก็เลยต้องฝากบอกนะครับสำหรับคนที่ทำยูทูบเบอร์แล้วเป็นสายฟาดเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเราเคยติดคุกมาก่อนเนี่ยนะครับเสี่ยงมากเลยนะเวลาที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยนะครับศาลอาจจะไม่สามารถที่จะรอลงอาญาได้เพราะว่ากฎหมายเนี่ยไม่ได้เปิดช่องไว้นะครับกฎหมายเขาบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่เคยจำคุกมาก่อนเนี่ยนะครับอาจจะรอลงอาญาได้แต่ว่าถ้าเคยติดคุกมาก่อนเนี่ยนะครับอาจจะยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่ากฎหมายก็ไม่ได้เปิดช่องให้เท่าที่ควรนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็ฝากเตือนนะว่าคนที่เป็นยูทูบเบอร์สายฟาดเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะเพราะว่ามันสามารถที่จะติดคุกได้จริงๆนะครับเพราะว่ากฎหมายเขากำหนดไว้นะครับไปพาดพิงคนอื่นทำให้เขาได้รับความเสียหายเนี่ยนอกจากนั้นต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะแต่คดีนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เรียกนะครับจริงๆก็สงสารอยู่อะแต่ว่า จะไป ถอนแจ้งความเนี่ยมันก็ไกลนะครับเพราะว่าอยู่เชียงรายก็เลยก็ปล่อยไปนะครับก็ใครทำอะไรก็คงต้องได้ รับผลกรรมที่ตัวเองทำไว้นะครับก็ฝากเตือนมานะครับสำหรับยูทูบเบอร์สายฟาดทั้งหลายนะครับเห็นช่วงนี้มีคนเขาจริงจังอยู่ก็ต้องระวังระมัดระวังนิดนึงครับ
นี่ครับสิครับก็เป็นการ ออกมาพูดนะครับออกมาเตือนนะครับ ยูทูบเบอร์สายฟาดนะครับทั้งหลายนะครับนะ ก็ท่านทนายก็ได้ให้ความรู้นะครับใครที่เอาภาพคนอื่นไปขึ้นโดยที่ไม่รับอนุญาต นะครับถึงคุณจะเบลอร์ยังไงจะอะไรยังไงก็นะครับ มันก็ยืนยันตัวตนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเสียนะก็นะครับก็เป็นสิ่งดีครับนะเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับเรื่องนี้นะครับนะส่วนผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศก็คงจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกมั้ง ข้อมูลจะฟาดจะอะไรก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป๊ะสักเท่าไหร่มั่วตลอดนะครับที่ท่าน ก็ต้องขอบคุณความรู้ดีๆนะครับจากทนายรัชพลนะครับ ที่ให้ความรู้แก่ ยูทูบเบอร์ทุกๆคนที่เป็นสายฟาดนะครับ ส่วนผมนะครับไม่ได้ฟาดแล้วนะครับก็อาจจะมีการพูดนะครับชี้แจง นะครับ วิเคราะห์คำนวณ ถึง คนกลุ่มนั้นนะครับที่ออกมาต่อว่าต่อล้อเถียงนะครับก็ ให้ควรระวังนะครับนะส่วนผมตัวส่วนตัวผมนะครับ ก็ไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้เอาภาพใคร ที่เราไม่ชอบมาขึ้นหน้าปกแล้วทำให้ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์ด่าว่าทำให้เขาเสียหายก็ต้องระวังตรงนี้กันด้วย นะครับล่าสุดนะครับนะก็ขอบคุณนะครับนะทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปให้ เข้ามากดไลค์ให้นะครับที่ท่านนะก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มีให้กันมานะครับก็จับมือกันไว้แน่นนะครับจับมือไปด้วยกัน นะครับส่วนตัวผมนะครับไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรนะครับนะก็สู้ต่อไปครับ คนเรานะครับทำดีแค่ไหนทำดีต้องได้ดี นะครับทำชั่วต้องได้ชั่ว ทำชั่วทำทำดีไม่ได้ดีก็มีถมไป นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากให้คิดพิจารณานะครับให้ระวังกันนะครับทั้งฝั่งเขานะครับส่วนฝั่งมันไม่ต้องไปเตือนนะครับนะฝั่งมันมีพวกกูรูทั้งนั้นครับนะ ฝั่งนู้นก็จะมีพวกกูรูทั้งนั้นเลย นะครับส่วนฝั่งเรานี่ก็นะครับก็พอที่จะรู้เรื่องด้านกฎหมายเพราะเรามีทนาย อุทัยทนายนงทนายนบนะครับ ให้ความรู้ทางด้านนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเอาภาพใครไปขึ้นหน้าปกนะครับต้องพึงระวัง ให้ดีๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับเพจเพจข่อยบอกเจ้าแล้วด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันมาครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ